สวัสดีชาวเกมเมอร์บนจักรวาลเป็นในทุกท่านด้วยนะครับมาอยู่กับผมฟ้าขาวไวท์สกายวันนี้มาต่อกันตอนสุดท้ายนะครับสำหรับบทเทศกาล Lantern Rite ไปเริ่มกันเลยณหมู่บ้านชิงเคอร์นายน้อยที่กำลังคุยอยู่กับเคอร์ชิงได้ระดมคนมาดูแลหมู่บ้านนี้แล้วแบ่งกันคอยเฝ้าระวังด้านนอกและด้านในหมู่บ้านกับชงยุนส่วนเคอร์ชิงหลังจากไปตรวจสอบเรื่องคดีเธอก็ได้เบาะแสอะไรมาบ้างแล้วและกำลังจะออกไปอีกรอบนักเดินทางกับไปม่อนก็เดินมาพอดีแล้วอยากจะไปช่วยอีกแรงเคอร์ชิงอธิบายเบาะแสที่ได้ไปเจอมาเกี่ยวกับกองโจรล่าสมบัตินอกจากร่องรอยของล้อรถแล้วบนถนนยังมีเศษกระดาษห่อดอกไม้ไฟเล็กน้อยด้วยและพอเธอตามเบาะแสไปจนพบเข้ากับสินค้าที่หายไปดูเหมือนพวกโจรจะปล่อยปละละเลยมากกว่าที่จะหนีไปเคอชิงเดาว่าที่นั่นน่าจะเป็นสถานที่กักตุนสินค้าถูกซ่อนไว้อย่างดีก็เลยจัดเวรยามคอยเฝ้าระวังเพียงไม่กี่คนจำนวนดอกไม้ไฟที่เธอไปเจอมามากมายจนน่าตกใจเธอคิดว่าคงไม่ใช่แค่ส่วนของหมู่บ้านชิงเคอร์เท่านั้นดอกไม้ไฟที่อื่นก็คงถูกขโมยมาด้วยเคอชิงก็ให้ทหารมิลลิตที่อยู่ในหมู่บ้านนี้รายงานไปที่ฝ่ายกิจการทั่วไปทางนั้นก็จะส่งกำลังคนมาเพื่อตรวจสอบโดยยึดจุดกักตุนสินค้าเป็นศูนย์กลางไปม่อนสงสัยว่าถ้าแจ้งกองทหารมิลลิตไปเคอชิงก็คงไม่ต้องออกโรงแล้วแต่กองโจรนั้นเจ้าเล่ห์มากบางทีอาจจะวางกองโจรไว้ที่จุดอื่นด้วยถ้าพวกโจรเห็นความผิดปกติเมื่อไหร่พวกนั้นอาจจะย้ายดอกไม้ไฟก็ได้ถ้าเป็นแบบนั้นเบาะแสก็จะขาดหายเธอเลยจำเป็นต้องจับตาดูไว้ไปม่อนก็กลัวว่าเคอชิงจะเห็นว่าโจรมีอยู่ไม่เยอะเลยกะจะเข้าไปจัดการคนเดียวหรือเปล่าเคอชิงก็ไม่ใช่สไตล์บุ่มบ่ามแบบนั้นก็แค่อยากจะเข้าไปตรวจสอบแค่นั้นเองแล้วอยู่ๆเธอก็เปลี่ยนใจขึ้นมาเพราะเห็นว่านักเดินทางมาช่วยเลยคิดว่าคงเป็นไปได้ที่จะบุกเข้าไปซึ่งนักเดินทางก็บอกว่าชิวๆอยู่แล้วแค่โจรล่าสมบัติเองไม่ใช่ปลาไหลน้ำที่เพิ่งโดนกระทืบมาสักหน่อยนักเดินทางไม่ได้กล่าวนะครับเคอชิงเลยบอกว่าจัดไปออกเดินทางกันเธอได้พามาจนถึงจุดที่ที่มีดอกไม้ไฟอยู่พร้อมกับคนเฝ้าไม่กี่คนแล้วคอยดูสถานการณ์ไปก่อนตัดมาที่ฝั่งของกองโจรหัวหน้ากองโจรกำลังไม่พอใจเรื่องดอกไม้ไฟเพราะแค่นี้ยังไม่เพียงพอสำหรับเขาลูกน้องของเขาก็ได้บอกว่าถ้าจะหามามากกว่านี้คงต้องเข้าไปในเมืองเพียงอย่างเดียวแล้วเพราะแถวนี้ก็เอามาจนหมดแต่หัวหน้ากองโจรก็คิดว่าจะเอาประทัดมาทดแทนแค่อยากจะให้เสียงดังสนั่นให้มากที่สุดและกำลังวางแผนล่อให้ทหารมิลิลิตออกไปลูกน้องก็ประจบเลยคราวนี้ชมนู่นชมนี่ใหญ่แต่เขาก็กังวลว่าตอนนี้เหล่าพี่น้องกองโจรได้ออกไปลาดตระเวนกันหมดเหลือคนแค่นี้ไม่น้อยไปเหรอหัวหน้ากองโจรก็บอกว่าวางใจได้เพราะว่ามีงานเทศกาลทหารก็งานล้นมือแล้วไม่มีทางที่จะมาที่นี่แน่ๆแต่พูดยังไม่ทันจบลูกน้องโจรอีกคนก็วิ่งเข้ามารายงานว่าข่าวรั่วไหลไปถึงทหารมิลิลิตแล้วตอนนี้กองทหารก็กำลังจะมาแถมสายลับที่ส่งออกไปก็โดนจับอีกหัวหน้ากองโจรเลยสั่งให้พวกเขาหนีให้ทิ้งดอกไม้ไฟไว้ที่นี่เพราะตราบใดที่ยังมีชีวิตอยู่ก็ย่อมมีความหวังตัดมาที่เคอชิงเธอกับนักเดินทางก็ถึงเวลาที่จะเข้าไปบวกและจับกุมพวกนี้ให้ได้ก่อนที่จะหนีไปลุยกันเลยสิครับรออะไรพอจับกุมได้ครบแล้วเคอชิงก็เริ่มทำการสอบสวนสะสมดอกไม้ไฟไว้เยอะขนาดนี้มีแผนจะทำอะไรถ้าไม่บอกน้องตบแน่ มาตบผมก็ได้นะเอ้ยไม่ใช่ละหัวหน้ากองโจรก็สารภาพออกมาว่าถ้าจุดดอกไม้ไฟเสียงดังทั้งสว่างไสวจะต้องเกิดการโกลาหลแน่และพวกเขาก็จะถือโอกาสเข้าไปขโมยเงินในเมืองแล้วค่อยเผ่นแต่ดอกไม้ไฟก็ยังไม่เพียงพอเคอฉิงก็ถามข้อมูลต่อว่าคงไม่ใช่มีแค่กลุ่มเดียวใช่ไหมหัวหน้ากองโจรก็ส่งคนออกไปหลายคนเพื่อขโมยดอกไม้ไฟแต่จู่ๆก็ได้ยินว่าโดนจับส่งทางการโดยพวกสมาคมการค้าเฟยยุนเฉยเลยทั้งที่ไม่ได้ขโมยของพวกสมาคมแท้ๆแต่เป็นของทางการหลังจากสอบสวนเสร็จเคอฉิงได้ขอให้นักเดินทางพาพวกนี้กลับไปที่หมู่บ้านชิงเคอร์เพื่อส่งตัวให้ทหารมิลิลิตที่ประจำการอยู่ส่วนเธอจะไปตรวจสอบอีกรอบแล้วค่อยกลับไปเจอกันที่หมู่บ้านชิงเคอร์นักเดินทางก็บอกว่าระวังตัวด้วยเพราะว่าผมเป็นห่วงอันนี้ผมเติมให้นะหลังจากนำโจรที่จับกุมได้มาส่งที่หมู่บ้านชิงเคอร์ก็ได้มาเจอกับพวกนายน้อยและชงยุนกำลังอยู่กับทหารมิลิลิตและผู้รับผิดชอบคนหนึ่งเขาก็ต่อว่าหัวหน้าโจรว่าทำไมทำแบบนี้จนต้องมีอีกคนมาช่วยห้ามทั้งหมดก็คิดว่าคงไม่มีอะไรแล้วเพราะทุกคนช่วยกันจัดการรวมถึงเคอฉิงด้วยคุยกันอยู่พักหนึ่งอยู่ๆก็มีดอกไม้ไฟพุ่งขึ้นไปบนฟ้าดังสนั่นนักเดินทางกับไบมอนนึกว่าเป็นกองโจรล่าสมบัติแล้วเสียงก็ดันมาจากทางเคอฉิงทั้งคู่เลยรีบวิ่งไปดูแต่มาถึงก็ไม่ใช่อย่างที่คิดเคอฉิงแค่ไปขยับดอกไม้ไฟบนพื้นแล้วไม่นึกว่ามันคือชนวนจู่ๆดอกไม้ไฟก็พุ่งขึ้นฟ้าไปแล้วทั้งคู่ก็โล่งใจที่เห็นเคอฉิงปลอดภัยเพราะนึกว่าเป็นกองโจรล่าสมบัติส่งสัญญาณอะไรเธอก็บอกว่าแถวนี้ไม่มีคนร้ายแล้วเรื่องคดีนี้ก็จบเพียงเท่านี้ ไปมอนก็ดีใจที่คลี่คลายได้จะได้ไม่มีอะไรไปรบกวนงานเทศกาลอีกแล้วอยากให้เคอฉิงพาไปที่ที่ดีที่สุดในการดูดอกไม้ไฟเธอก็บอกว่ามันต้องเป็นที่เจดแชมเบอร์อยู่แล้วแต่ก่อนเธอจะไปดูดอกไม้ไฟด้วยตามนัดเคอฉิงก็ขอไปฝ่ายกิจการทั่วไปเพื่อปิดคดีก่อนเสร็จธุระแล้วจะตามไปเธอก็เดินจากไปไปม่อนกังวลว่าเสร็จธุระแล้วจะตามไปจริงหรือเปล่าตอนนี้เลยเข้าใจหนิงกวงแล้วว่าทำไมถึงห่วงเคอฉิงถ้าเป็นแบบนี้เธอคงพลาดงานเทศกาลแน่ๆนักเดินทางเลยชวนไปม่อนไปหาจงลี่เพื่อนำข้อมูลที่รวบรวมความคิดเกี่ยวกับการพักผ่อนไปให้จงลี่ฟังตอนนี้เขาน่าจะอยู่ที่ร้าน Third Round Knockout มาถึงที่ร้านก็เห็นจงลี่นั่งอยู่กับยุนจินพอดีจงลี่กำลังแนะนำเกี่ยวกับการแสดงงิ้วให้ยุนจินฟังเธอก็ขอบคุณเกี่ยวกับการแนะนำเพราะจงลี่ก็เป็นคนที่รอบรู้มากและยังน่าเชื่อถืออีกห้องสมุดเคลื่อนที่ก็งี้แหละครับนักเดินทางกับไปม่อนก็เดินเข้ามาทักทายยุนจินก็เลยถามว่าทั้งคู่รู้จักกับจงลี่ด้วยเหรอไปม่อนก็บอกว่าแน่นอนอยู่แล้วยุนจินก็บอกว่าการที่ได้รู้จักกับจงลี่ที่เป็นคนรอบรู้ไม่ใช่เรื่องง่ายแต่นักเดินทางก็เป็นที่รักของทุกคนก็คงไม่แปลกจงลี่เลยขอบคุณที่ยุนจินชมแถมยังถ่อมตนต่อบอกว่าตนเองเป็นคนเลื่อยเปื่อยรู้สึกเป็นเกียรติมากที่ได้รู้จักนักเดินทางไปม่อนก็รู้สึกว่าช่างกล้าพูดจริงๆเลยเชียวก็เป็นเทพแห่งหินที่อยู่มา 6,000 ปีแล้วนะปู่ ยุนจินไม่อยากรบกวนต่อและนัดซินหยางไว้พอดี เลยขอตัวไปให้ทั้งสองคนได้คุยกันตามสบาย จงลี่ได้เริ่มถามนักเดินทางว่าได้ข้อมูลอะไรบ้าง ระหว่างทางมาไปม่อนได้แต่งเรื่องมาแล้ว เป้าหมายคือพูดเกลี้ยกล่อมเคอฉิง ซึ่งเอาเรื่องกินเป็นหัวข้อหลักไปม่อนนี่มีอยู่เรื่องเดียวจริงๆนะคุณผู้ชม แต่รอบนี้ไปม่อนมั่นใจมากว่าจะได้ผล แล้วเริ่มเล่าเรื่อง มีเชฟฝีมือดีชาวลีเย่มาทำอาหารอร่อยๆให้กิน เขาเป็นเชฟที่เปิดร้านอาหารใหญ่ในลีเย่ทุกวันมีลูกค้าแวะเวียนมาทานอาหารมากมาย แล้วเขานั้นก็ยุ่งมากจนไม่ได้วางมือ แต่ไปม่อนก็ไม่รู้จะแต่งยังไงต่อ นักเดินทางเลยเสริมว่าอาหารของเขานับวันยิ่งไม่อร่อย ไปม่อนก็งงว่าทำไมตอนแรกอร่อยแล้วอยู่ๆไม่อร่อยล่ะ จงลี่เลยแนะนำว่าไม่ต้องรีบแต่งตอนจบก็ได้ แล้วเล่าเรื่องของเชฟให้มากขึ้นหน่อย เรื่องดีหรือไม่ดีก็ได้ การรู้จักตัวตนจะทำให้รู้ถึงใจของคนคนนั้นได้ จงลี่อยากรู้จักตัวละครที่ไปม่อนเอ่ยถึงก่อน แต่ไปม่อนก็ไม่ได้คิดถึงขั้นนั้น เขาเลยแนะนำให้นำความเห็นที่ได้ฟังมามากมายใส่เข้าไปในเรื่องราว ถ้าฟังดูมีเหตุผลและที่มาที่ไป เรื่องก็จะน่าเชื่อถือมากขึ้น ไปม่อนเลยยกตัวอย่างคำกล่าวของเจ้าวังวนเมคาขึ้นมาว่าปลูกสิ่งใดย่อมได้สิ่งนั้น จงรอคอยความสุขในการเก็บเกี่ยว พูดเลียนแบบเจ้าวังวนเมคาด้วยนะ ถ้าทุ่มเทสร้างกลไกสุดตัวแบบไม่กินไม่นอน ก็อาจจะไม่มีเวลาได้ตรวจเช็คผลงานด้วยตัวเอง เช่นเดียวกับเชฟที่ยุ่งซะจนไม่ได้กินฝีมือตัวเอง ปัญหาต้องเกิดขึ้นอย่างแน่นอน จงลี่พูดว่ามันคือการลำดับความสำคัญไม่ถูก ไม่ดูแลตัวเองผลงานก็จะออกมาไม่ดีนั่นเองนะครับ ไปมอนเลยจะให้ในเรื่องเชฟเป็นเหมือนกับที่เจ้าวังวนเมคาบอกเลยทำอาหารแสนอร่อยออกมาแต่กลับไม่ได้ลิ้มรสมันด้วยตัวเอง ไปมอนก็แต่งตอนต่อไปว่าพอเขายุ่งมากๆทุกๆวันต้องดูแลแต่ลูกค้ารับออเดอร์เองทำอาหารเองแต่ละวันก็ยุ่งจนหัวหมุนเช้ายันค่ำจนแทบไม่มีเวลาพักหรือกินข้าว นักเดินทางเลยรู้สึกว่าเรื่องมันจะเวอร์เกินเบอร์ไปละไปมอนก็เลยอธิบายว่าเรื่องเล่ามันก็เลยต้องเกินจริงอย่างนี้แหละเหมือนดอกไม้ไฟที่ระเบิดยังไงจงลี่ก็เข้ามาเสริมต่อเพราะเชฟไม่ยอมที่จะส่งมอบอาชีพอันเป็นที่รักให้เพื่อนร่วมงานและมั่นใจในฝีมือตัวเองมากเกินไปลงมือทำเองทุกอย่างไปมอนก็นึกถึงคำพูดของเหยียนเฟยได้อีกอย่างหนึ่งคือการพักผ่อนก็เพื่อทำงานให้ดีขึ้นและนำเข้าไปในเรื่องนับวันเชฟยิ่งยุ่งขึ้นเรื่อยๆจนใต้ตาดำเหมือนหมีแพนด้าบรรดาลูกค้าพากันบอกให้หยุดพักแต่เชฟกลับไม่ฟังหลังจากจงลี่แนะนำจนหาข้อมูลสรุปในการเกลี้ยกล่อมได้ จงลี่ก็อยากให้ไปเกลี้ยกล่อมเคอฉิงตอนนี้เลยจะเป็นเวลาเหมาะที่สุดเพราะงานทุกอย่างหรือแม้แต่คดีก็จบลงแล้วงานเทศกาลก็กำลังจะเริ่มนักเดินทางและไพมอนก็เลยตกลงไปหาเคอฉิงที่ฝ่ายกิจการทั่วไปตัดมาที่เคอฉิงกำลังสั่งงานกับทหารมิลลิตและถามถึงเรื่องการป้องกันหลังจากนี้เพื่อไม่ให้เกิดเรื่องอย่างการขโมยดอกไม้ไฟนี้อีกแต่ยังมีมุมอับสายตาหลายจุดในเมืองจึงยังไม่ถูกรวมอยู่ในแนวป้องกันเธอเลยขอแผนการลาดตระเวนใหม่อีกครั้งแล้วไพมอนกับนักเดินทางก็เดินมาหา ไปมอนถามเรื่องที่ยังทำงานไม่เสร็จอีกเหรอ เคอฉิงเหลืองานอีกนิดหน่อยเลยอยากจะทำให้เสร็จ ทหารมิลิลิตก็อยากให้เคอฉิงพักผ่อน ที่เหลือพวกเขาก็จะขอจัดการเอง พูดเกลี้ยกล่อมจนเคอฉิงยอมฟัง และจะพานักเดินทางกับไปม่อนไปที่จุดดูดอกไม้ไฟบนเจดเชมเบอร์ มาถึงที่หมายไปม่อนอยากให้เคอฉิงชมวิวไปด้วย แล้วฟังเรื่องที่เธอจะเล่าไปด้วย เธอก็เริ่มเล่าขึ้นมามีเชฟยอดฝีมือคนหนึ่งกำลังเจอปัญหาหนัก แต่เคอฉิงถามว่าเป็นเชฟของที่ไหน ของลีเย่หรือเปล่า ถามแม้กระทั่งร้านอยู่ที่ไหน ละเอียดซะจนไปม่อนไปไม่เป็นสิครับ น้องม่อนของเราเลยต้องแถเปลี่ยนเป็นเชฟจากมอนสเตดแทน แล้วเล่าต่อว่าเชฟเปิดร้านอาหารที่ประตูเมือง ฝีมือยอดเยี่ยมมาก ทำอาหารได้ไวแถมยังอร่อยอีก บรรดาลูกค้าต่างพากันไปกิน และนับวันยิ่งเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ พนักงานร้านดอกไม้ข้างๆ เห็นเขายุ่งจนหัวหมุน เลยแนะนำให้หาคนมาช่วยในครัว แต่เชฟก็ไม่พอใจ เพราะวัตถุดิบชั้นดีเหล่านี้จะกลายมาเป็นอาหารเลิศรสด้วยฝีมือเขาเท่านั้น คนรอบๆตัวเขาก็คิดแบบนั้นแต่พอผ่านไปเพียงครึ่งปี ร้านกลับไม่มีใครแวะไปกินซะแล้ว ไปม่อนถามกับเคอฉิงว่า อยากรู้เหตุผลที่เป็นแบบนั้นไหม เคอฉิงเดาว่าเป็นเพราะเชฟยุ่งจนป่วยหรือเปล่า ซึ่งก็เป็นคำตอบที่ผิดไปม่อนเลยให้นักเดินทางลองตอบดู ซึ่งเหตุผลนั่นก็คือเขานั้นดื้อรั้นเกินไป เชฟนั้นยุ่งมากๆ จนในทุกวันเขาเอาแต่คิดว่าอยากจะทำอาหารให้ดีขึ้น เพื่อให้ลูกค้ารู้สึกเหมือนอยู่บ้าน แต่กลับลืมไปว่าตัวเองก็เป็นเพียงมนุษย์คนหนึ่งที่ต้องกินต้องนอนเหมือนกัน เขายุ่งจนไม่มีเวลากินข้าว และถึงขั้นยุ่งจนไม่ได้ชิมรสชาติอาหารที่ตัวเองทำ เวลาง่วงก็ไม่ยอมหาคนมาช่วย เอาแต่คิดว่าอาหารที่ตัวเองทำอร่อยที่สุดในโลก จนต่อมาคนอื่นๆต่างคิดว่าคงเกลี้ยกล่อมเขาไม่ได้แล้ว จึงเริ่มจากไปจากเขา ส่วนเชฟที่ลืมรสชาติอาหารดั้งเดิมของตัวเอง ก็กลายเป็นเชฟที่ไม่ได้เก่งกาจเหมือนเมื่อก่อนอีกต่อไป จนสุดท้ายร้านก็ได้เจ๊งไปเคอฉิงคิดว่าเป็นเพราะเขามั่นใจในตัวเองมากเกินไป จนทำให้คนอื่นผิดหวัง และรีบร้อนเกินจนเสียจุดยืนไป เธอก็ถามไปม่อนต่อว่าเรื่องจบหรือยัง นักเดินทางก็ขอโทษ เพราะว่าเป็นเรื่องแบบลวกๆไปม่อนนอยขึ้นมานิดนึง เพราะไหนเคยบอกว่าแต่งได้ดีไง คำพูดนี้เลยหลุดไปให้เคอฉิงรู้ว่านี่เป็นเรื่องแต่ง แต่เธอก็ไม่ได้ว่าอะไร เพราะเป็นเรื่องที่ค่อนข้างเรียบง่าย และเข้าใจเรื่องที่เล่ามาดี แต่พอเป็นเรื่องของตัวเองแล้ว บางครั้งก็มักจะลืมตัวไปบ้าง ไปม่อนก็อยากจะรู้ความตั้งใจจริงของเคอฉิงว่าจริง ๆ แล้วเธออยากจะทำอะไร ความตั้งใจของเคอฉิงคือ อยากให้เวลาเดินช้าลง แล้วถือโอกาสเดินไปรอบๆเมือง เพื่อพบปะผู้คนและชมดอกไม้ไฟ พอเธอย้อนคิดไปเมื่อก่อน มักจะทำงานด้วยความรีบร้อน คนที่ทำงานกับเธอทนได้ไม่ถึง 3 เดือนก็ลาออกแล้ว เธอก็รู้อยู่ว่าความพอเหมาะนั้นเป็นสิ่งที่สำคัญมาก แต่ตอนนี้น้องเคอชิงของเราก็ได้พัฒนาขึ้นแล้ว แล้วพูดถึงสัญญาที่ให้ไว้กับนักเดินทางและไปม่อน ว่าจะดูดอกไม้ไฟด้วยกัน เคอฉิงมีความสุขที่ได้อยู่กับนักเดินทางและไปมอนที่นี่ ในฐานะที่เธอเป็นคนรับผิดชอบเรื่องงานแสดงดอกไม้ไฟ เธอหวังว่านักเดินทางจะสนุกกับงานนี้ แล้วก็สุขสันต์วันเทศกาล Lantern Rite หวังว่าทุกคนจะมีความสุขจบบทเทศกาล Lantern Rite บทที่ 3 นะครับนางเอกของกิจกรรมนี้ก็คือเคอฉิงนั่นเองนะครับหน้าปกไม่มีเคอฉิงสักนิดเลยเอาจริงคุณผู้ชมหน้าปกนี่เฉินเหอเด่นมาเลยครับแต่นางเอกคือเคอฉิงนะฮะโอเคถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะฮะเราจะได้มาเจอกันอีกในคลิปต่อไปบ๊ายบาย